ครม.ไฟเขียวโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงินหมื่นบาท หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคนเศษให้กับกลุ่มถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนพิการใช้เงินจากสองแหล่งงบประมาณ ทั้งงบเพิ่มเติม หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท และงบกลางปี หกเจ็ด สองจุดสาม หมื่นล้านบาท ดันดัชนีได้ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้ วันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังรายละเอียดข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยจะเริ่มจ่ายเงินได้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโครงการนี้ผ่านความเห็นชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว โดยครั้งนี้ ใช้งบประมาณวงเงินรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท โดยใช้แหล่งเงินจากแหล่งเงินสองแหล่ง เงินได้แก่ หนึ่ง งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืองบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท สอง งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบกลาง รายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินไม่เกิน สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ทั้งนี้วงเงินนี้มีการโอนเงินจะครอบคลุมประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางแบ่งเป็นสองส่วน รวมผู้ที่ได้รับเงิน สิบสี่จุดห้า ล้านคน แบ่งเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สิบสองจุดสี่ ล้านรายและผู้พิการอีกประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านราย ทั้งนี้ หลังจากที่ครม.เห็นชอบแล้ว กรมบัญชีกลางจะดำเนินจ่ายเงินให้กับประชาชน ที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกเจ็ด เป็นต้นไป คนละ หนึ่งหมื่น บาท ด้วยการโอนเงินให้ครั้งเดียว กลุ่มเปราะบางและคนพิการผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ผูกพร้อมเพย์กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีที่เชื่อมกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกดเงินสดออกมาได้ทันที สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการจำนวน สองจุดหก ล้านคน และโอนเงินเข้าบัญชี ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขหลังบัตรประชาชนด้วยเลขศูนย์ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขหางบัตรประชาชน เลขหนึ่ง เลขสอง และเลขสาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชี ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขหลังบัตรประชาชน ลงท้ายด้วยเลขสี่ ห้า หก และเจ็ด และวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปดและเลขเก้า แต่ในกรณีที่กรมบัญชีกลางจ่ายเงินให้ตามบัญชีพร้อมเพย์แล้ว ไม่สามารถจ่ายเงินได้เนื่องจากไม่ได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ กรมบัญชีกลางจะโอนเงินภายหลัง หรือจ่ายเงินซ้ำอีกสามครั้งได้แก่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สาม วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ หากโอนไปครบทั้งสามครั้งแล้วไม่สำเร็จรัฐจะหยุดการจ่ายเงินซ้ำ และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์จะรับเงินในโครงการ